One, two, three, come on!
Come on, come on.
เฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้ยังบ่ฮู้ถ้าตามมาเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดเมนูหยังเนาะ ตอนนี้ก็ท่าจี้ใหญ่เฮาอยู่ยังบ่ลงมาเทื่อ เบิ่งดูพี่น้องดอกไม้นะจักเป็นดอกอีหยังงามแท้งามว่า ติดใจมาถ่ายแต่ดอกไม้เขาเดี๋ยวเพิ่นเริ่มดอกบานบักใหญ่เดี๋ยวนี้นะ อีกทิศหนึ่งนี่บานเต็มเลย สบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่าน มื้อนี้เฮากำลังสิออกไปตลาดมาติดตามเบิ่งว่าเฮาสิได้เมนูหยังน้อ ตอนนี้เฮากำลังอยู่ถนนอเวนิวร้อยเฮาสิลงถนนอุตลุดกัดกะลังเอาตามมาเบิ่งว่าเฮาสิได้เมนูหยังน้อตามมาเลย ตอนนี้กำลังสิลง อุตลุดกัดกะรัง เด้พุ่นก็โธ่มันอยู่คนนี้รถก็โอเคอยู่มื้อนี้นะมาแล้ว บรรยากาศอยู่อุตลุดพี่น้องเบิ่งเอานี่แหละอุตลุดสี่สี่ศูนย์เฮาช่วงมื้อนี้เป็นวันพฤหัส คนก็สิเริ่มเฮ็ดเวียกแล้วรถเฮาก็เริ่มหลายแล้ว มื้อวันจันทร์นี่ก็สิเริ่ม ตอนนี้เฮาก็จะข้ามปงปีเนิบ ข้ามปงปีเนิบมาแล้วมีรถก็หลายอยู่บ่โอเคอยู่ด้วยแล้วเนาะ ก็สิเริ่มทำงานวันจันทร์ เงินเท่าหลังนี่ก็มีแต่มากแล้ว ซื้อหมักมี่มาหนึ่งหน่วยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยหน่วยบักใหญ่เลยมื้อ ผ่านไปหนึ่งคืนหมักมี่เฮาก็สุกละ บัดนี้เฮาก็สิได้มาปอกหมักมี่ลองเบิ่งว่ามันสีแดงหรือบ่แดงเนาะ หมักมี่หน่วยนี้ข่อยก็ซื้อมาราคาสามสิบสามเหรียญ เลี้ยวหนึ่งก็ดอนสี่สิบเก้าอืมเอามาลองปอกเบิ่งว่าทางในมันสิเป็นจังไดเอามาตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ข่อยกำลังสิพาออกมาเบิ่ง ถ้ามันแดงเฮาก็โชคดีเนาะถ้าบ่แดงแล้วก็คือว่าโชคบ่ดี เอาตอนนี้ข่อยกำลังแดงว่าโอ้ แดงแดงพี่น้องแดงโอเค ได้เรื่องอยู่แดงแดงแดงนี่ ก็เซ็ตยางมันออกเซ็ตยางมันออกก่อนเพราะว่าใส่ถุงยางเขามาเซ็ตยางมัน มาเบิ่งใกล้ๆดูพี่น้องมันนี่เห็นบ่เนี่ยโอ้สุกละโอเคกินได้ละ สุกแล้วสุกแล้วอืมเอาคอยสิเอาจาวทางกลางมันออกบัดนี้ เซ็ตยาง นี่พร้อมพี่น้อง ใส่เกลือพร้อม ลองมาเบิ่ง นี่การออกแล้ว ตีมันออกบัดนี้ โอเค โอเคบ่พี่น้องเบิ่งพุ่น not bad not bad เบิ่งเอาพุ่น ที่สองแล้วพี่น้อง เก่าหม้อเดิม มาแล้วมาแล้ว ที่สองเห็นบ่นี่ครับ The best one. สี่เป็นตาแซ่บบ่ นี่ตอนนี้ก็ สิได้ใจเอาบัวมันบัดนี้ ฝ่ายนี้ฝ่ายใจเฮาใจแล้วแล้วมันก็ออกมาเป็นจังซี่ โอ้บ่มีหลายหน่วยนี่นะขาดทุน สามสิบสามดอลได้หน่อยเดียว หน่วยบ่ใหญ่ปานใด จังซี่ปอก อย่างเฮาก็เสร็จเรียบร้อย ปอกง่ายๆสูตรเคล็ดลับเบิ่งนำ สองเปียง อันนี้เปียง ปอกแล้วเราก็มาใจเอานวลมัน นี่เบิ่งใจ มีดน้อยแซะเข้าไป จามันออกมา ในออกมาบัดนี้เอาในมันออก เอาในมันออกปึ๊บ เอาอย่างนี้ ในมันทิ่มกินบ่ได้แข็งมันมีเมืองนอก นี่แล้วเราก็มาใส่จานนี่โอ้ยให้ ถึงขั้นใกล้สิได้กินแล้ว จากเขาปอกมาแล้วก็ได้ให้ไฟมาดามเพิ่น เอาเป็นบัวออกมา ก็บ่ได้หลายปานใดมันหน่วยใหญ่แล้วล่ะ มาเราก็ใส่ซ้ำให้นี้เอ้ยเท่านี้ อันนี้เอาในออกในกินบ่ได้ แข็ง ยังเปียงที่สองอยู่นี่ เฮ็ดสองเปียงนี่มันเปียงที่สองยังบ่ได้ต้องเท่า แต่ว่าปอกแล้วซื่อๆ เปียงที่หนึ่งมันมาดามเพิ่นกำลังคั่ว นี่เราก็ได้เป็นคือเนื้อ เอาไปแล้วก็จะขายให้ผู้นี้ เอ้แต่แซ่บมื้อนี้ แกะโดนๆละเพียงแรกยังบ่จบเทื่อพี่น้อง ตอนนี้กำลังนี่ใกล้สิเบิดโพงหนึ่งละ ทักมาทักมายากนะ เอาห้อยไว้หน้าบ้านคนละปุ่มคือเก่านี่ละ ตอนนี้เขาก็เฮ็ดได้ครึ่งหนึ่งแล้วนี่เฮ็ดครึ่งหนึ่งปึ๊บ ครึ่งหนึ่งแต่ว่าในมันเขาเอาทิ่มในมันแข็ง ห้อยคันมันอยู่บ้านเฮานี่เนาะต้มกินได้เด้นี่ในมัน นี่มันก็ได้เท่าไหร่ละโอ้ได้หลายเติบละ จังซี่มันจะกิน อันนี้กำลังเอาอันนั้นมันออกเอาบัวมันเขาเอิ้นเอาหยังมันออกเอาในมันมันมันในมันออก โอ้บัวมันออกจังซี่ ยางบ่ต้องห่วงเฮา เปียงหนึ่งก็ใช้เวลาหลายเติบ แต่ว่าบ่มียางยางเฮาจัดการเรียบร้อยเบิดแล้วถุงยางถู เคล็ดลับถุงยางก็แก็บถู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 เรียบร้อย แต่ก็หน่วยนี้ก็บ่หลายเลยเว้ยยาง หน่วยชุดแล้วโอ้ยางหลาย เปียงหนึ่งยังบ่แล้วเทื่อนี่เด้ใกล้แล้วเปียงนี่ นี่เปียงที่สองอยู่หั่นนี่เปียงที่สอง สิได้ก็ได้เต็มกะละมังซะเนาะเต็มชามนี่ก็ คงสิได้อยู่แล้วนี่เต็มชามนี่ กินสามแม่ลูกในมื้อเดียวเท่านั้นละบ่ได้เฮ็ดเวียกนี่ <laughs> บ่ต้องเฮ็ดหยังกินมามี่ลูกเดียว โพงที่แรกเปียงทำอิฐเฮาก็เรียบร้อยแล้วแกะแล้วล่ะพี่น้องมาเบิ่งเหลือแต่บัวตัวนี้กินบ่ได้ แกะแล้วไปโพงหนึ่งแล้วบัดนี้ได้หลายบัดนี้มาเบิ่งดูบัดนี้นะเบิ่งปึ๊บ โอ้เกือบเต็มชามแล้วได้พี่น้องเอ้ยได้นี่นี่บัดนี้เพิ่นก็สิเริ่ม เปียงที่แรกบ่ได้เพิ่นก็เริ่มเปียงที่สองบัดนี้มาเบิ่งดูใส่นี่ เปียงที่สองก็เริ่มแล้ว เริ่มมาเปียงที่สอง ก็สิได้ประมาณเต็มชามนี่แหละ ก็สิโอเคอยู่ สามสิบสามเหรียญหน่วยนี่ก็โอเคอยู่ดอกพอได้กินอยู่ดีกว่าไปซื้ออัน ตัวเขาแช่แข็งมาหั่น เปียงที่สองเพิ่นก็กำลังเริ่มสตาร์ทเปียงที่สองนี่เด้ได้เกือบเต็มชามแล้วโอ้น้ำลายออก เอฟ ซี ผู้ใดอยากก็ทักมาเด้อ สิมีให้กินผู้ละบัว นี่เปียงที่สองเพิ่นนะ ก็เริ่มเปียงที่สอง ก็สิได้หลายเติบอยู่ อันนี้ก็สิเต็มแล้วเด้สามก็ได้นี่นี่ สิเต็มสามแล้ว ตัวนี้ อืมตอนนี้ก็แม่นว่าเรียบร้อยแล้ว โอ้ยพอดีได้ซามหนึ่ง บ่เต็มลายมาได้เนาะได้ซามเดียว พอดีได้หน่อยหนึ่งดิแล้วทั้งสองเปียงแล้วนี้ เรียบร้อยเรียบร้อยนี่ เบิด finish โอ้ยเบิดละ เบิดพอดีเต็มซามเนาะคันสิว่าแล้วนี่ เบิดแล้วพี่น้องได้ซามหนึ่งนี่ดิ พอดี นี่เราก็สิมีแต่เอาทิ่มแล้วเปลือกจัดการเข้าทางขี้เหงื่อแล้วบัดนี้จัดการเมี่ยนเรียบร้อยจบคลิปบัดนี้นะ ได้ซามหนึ่งพอดีหน่วยนี้ซามนี้ก็ มูลค่าสามสิบสามเหรียญพี่น้องเอ้ย จบเหลือสามสิบสามดอลได้ กินมันก็เด้อชิมมันก่อนบัดนี้ชิมมันหวานบ่ชิมมันก่อนพี่น้อง อืม <laughs> แซ่บคักพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บ หวานหวานดี เอาแล้วเนอกคลิปนี้ก็ก็สิขอจบไว้เท่านี้แหละ เอาไว้คลิปหน้าจังเบิ่งว่าเฮาสิมีหยังอีกมาให้แฟนคลับ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่ง อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าเอาสบายดีทุกผู้ทุกคนขอบมกขอบใจที่เข้ามาชมช่อง